สวัสดีครับพบเจอกันนะครับสวัสดีครับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับผม พบกับกรเมืองตากนะครับพระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ YouTube นะครับ ฝากติดตามนะครับ หรือว่าใน Facebook ก็จะเป็นร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับ พบทรบุญวงศ์ แล้วก็กรเมืองตากนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ หรือว่าทักทายเข้ามาได้หรือแอดไลน์เข้ามานะครับโทรเข้ามาได้ 0625925681 นะครับ200 กว่า EP แล้วครับจะพยายามลงเรื่อยๆครับเกือบทุกวันครับ พระเครื่องเครื่องรางของเมตตาของมหาเสน่ห์ของหายากนะครับผมวันนี้เรามาดูตะกรุด เสาห้านะครับ ของครูบากรวัดดอยคีรีครับท่านเมตตาทำให้พิเศษนะครับตอนนั้นประมาณ ประมาณ 14-15 ดอกนะครับจะมีดอกเล็กอยู่ 2-3 ดอกแล้วดอกใหญ่ก็จะเป็นเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงเนื้อทองเหลืองนะครับทองแดงทองเหลืองแล้วก็ มีทำนี่นะครับถักให้1อันนะครับผม เสาห้าเมื่อ 5 เมษายนปี 57 นะครับ เข้าพิธีใหญ่ประมาณ ช่วง ไหว้ครูท่าน11 12 เมษายนนะครับ หลังจากนั้นท่านมาให้ประมาณปลายเดือนนะครับ เนี่ยฮะ ของครูบากรวัดดอยคีรีนะครับถือว่าเป็นเกจิดังของจังหวัดตากอีกท่านหนึ่งนะครับ นี่นะฮะเป็นสาย เหนียวคงกระพันมหาอุดนะครับ ท่านเมตตาทำให้ตอนนั้นนะขนาดยาว5นิ้วนะครับดอกเล็กจะยาว2นิ้วครึ่งนะครับ น่าจะเป็นการตัด นะฮะแบบนี้ ถือว่าเป็นของหายากอีกอันหนึ่งครับ ท่านเมตตาทำให้ครับ คลิปก่อนๆเราได้ลงขุนแผนลงหลายๆอย่างของครูบากรไว้ก็มีนะครับนางพิมพ์อย่างนี้ เข้าไปดูได้นะครับศึกษาคลิปก่อนๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็พวก ของท่านเดี๋ยวจะมาลงอีกนะครับยังไงฝากคอมเมนต์หรือทักทายเข้ามาได้นะครับผมฝากติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผม200 กว่า EP นะครับผมกรเมืองตากยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ นางพิมพ์นี่ไปต่างประเทศมาแล้วนะครับ สายหลวงพ่ออัพ สายหลวงปู่นายนะครับนี่นะฮะการจารนี่ท่านจะบอกว่า ครูบาท่านเมตตาจารย์ให้บอกว่าจะเป็นยัน หน้าสั้นหัว ยันมงกุฎพระเจ้ายันโสรสนะครับ ทางสายคงกระพันมหาอุดทั้งนั้นเลยครับ นี่นะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม หรือว่าทักทายพูดคุยเข้ามาได้ คอมเมนต์ได้นะครับผม แอดไลน์ 0625925681 นะครับ ฝากติดตาม ร้านกรเมืองตาก 1 กรเมืองตาก 2 นะครับ ในเพจก็จะเป็นร้านพระเครื่องกรเมืองตาก เครื่องรางเมืองตากนะครับ เป็นครูบากรวัดดอยคีรีนะครับ Facebook จะเป็นกรเมืองตาก ภพธรบุญวงศ์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะฮะ อันยังไม่ได้ถักให้เลยฮะ ถักมา1อัน ถือว่าสุดยอดหายากแน่นอน แบบนี้ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube ดีๆนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้นะ ของแปลกของหายากครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ พบเจอกรเมืองตากอีกครั้งหนึ่งครับ